กินเกินไป กินเกินไปกินเกินกำลังเหมือนชูชกอ่ะ กินจนท้องแตก ถ้าค่อยๆกินขยับกินทีละหน่อยทีละหน่อยนะกินแล้วก็ พาลูกไปอยู่นะ อยู่คอนโดเป็นไงเขาซื้อให้อยู่โอ้โหเขากะว่าเป็นญาติกันเลยอ่ะ แล้วจะให้ลูกตัวเองเป็นลูกบุญธรรมเฮ้ยโอ้โหจะเอาทุกเม็ด FC ลูกบุญธรรมเนี่ย ถ้าตอนแบ่งสมบัติเนี่ยก็ต้องให้เขานะลูกบุญธรรมต้องมีโอกาสได้เลยล่ะ ยกเป็นลูกบุญธรรมให้เขาเนี่ย เขาก็ต้องดูแล และก็ต้องได้ทรัพย์สมบัติเขาแต่ดีนะลูกชายเขาไม่ยอม เขามองเห็นการไกลว่าไอ้ห่า มึงจะเอามารหัวขนมาให้ เขาก็จะแบ่งสมบัติเนี่ยถ้ายกเป็นลูกบุญธรรม มันก็ต้องมีสมบัติก็ต้องแบ่ง กี่ส่วนกี่ส่วนก็ว่ากันไป แต่ <coughs> ต้องได้แน่นอน <coughs> มันเป็นอย่างนั้นกฎหมายมันบังคับอยู่แล้ว เห็นไหมเขาวางแผนไว้แยบยลเอาทุกเม็ดเอาทุกอย่าง แกก็ไปคบเจคนนี้ก็ไปคบได้เนาะเขาเป็น FC อ่ะ FC แล้วผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้เขาเรียกผู้ใหญ่ใจดี <laughs> ให้ทุกรูปแบบ ขออะไรก็ให้หมดนะโอ้โหเข้าใจดีแค่ไหนโอ้โหแต่ถ้าทำคุณงามความดีนะพูดง่ายๆว่าตอบแทนความดีของเจ๊แกอย่างสาสม ประทับใจมากเจ๊แกบอกประทับใจมากต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อใครอีกแล้ว หมดกับขานี้ไปเท่าไหร่เนี่ย <coughs> โอ้โหเยอะมาก <coughs> จริงๆเยอะ โดนไปเยอะโดนไปโอ้โหไม่นับไม่ได้เลยโอ้โหทุกเม็ด ทุกช็อต บอกโอ้ยฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรล่ะตัวเองเกี่ยวทุกเรื่อง ทุกเรื่องที่มีผลประโยชน์ทุกเม็ด มีคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งนั้น ไม่ว่า39ก็มี <laughs> กลิ้ง ฮัลโหลเอาแบงค์ใหม่ๆนะ แล้วก็บอกไม่รู้เรื่องกับเขา <laughs> โทรมาสั่งบอกเอาแบงค์ใหม่ๆโอ้โห FC อย่างนี้ไม่รู้เรื่องกับเขา <laughs> ตลก นะ มันเป็นเรื่องตลกจริงๆ แล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องโอ้โหแม่นอกไส้ก็แถสิพาลูกแถ เอ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะมันตรวจสอบได้นู่นนี่นะโอ้โหก็เขาตรวจสอบอยู่แล้วนะ ยิ่งคุยกันทางออนไลน์ยิ่งคุยทางโทรศัพท์มันยิ่งตรวจสอบง่ายมาก เพราะหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วไม่ว่าเรื่องไหนนะ ยิ่งเอกสารหลักฐานยิ่งมีเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้เลย คุณไปทำแบบนี้ยังไงทำแก้ไขแบบนี้ทำไมอย่างงู้นนี้มันมีการพูดถึงได้อยู่แล้ว รอดยากไม่รอดหรอก นะเอาอย่างอื่นก็ยังไม่รอดนับภาษานี้จะรอดได้ยังไง แล้วก็โยนให้ใคร <coughs> โยนให้บ้านพระอาทิตย์เป็นผู้ตัดสินใจโอ้โหนะจบข่าวเลย จะไปท้ากินฉี่กัน นะ ท้ากินฉี่กันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลย <laughs> นะยังไม่ได้กินเลย เผลอเผลอโดนไปอยู่ข้างในเนี่ย อาจจะโดนกดดันกดเดินบ้างนะอาจจะโดนนะ เป็นไปได้นะ อย่าลืมว่าข้างในนะโจทย์โคตรเยอะเลยนะจะบอกไว้เลยโจทย์นี้เยอะมากเพราะอะไรตัวเองก็ เป็นโจทย์อยู่แล้วไง สร้างคน ทำคนเรื่องราวให้ติดคุกไปเยอะแยะใช่ไหมทุกคนก็ต้องมีความโกรธ ก็เหมือนกับ เป็นเจ้าหน้าที่แล้วเข้าไปติด ก็ลองคิดดูกันแล้วกันทุกคนก็หมั่นไส้อยู่แล้ว ทุกคนก็ ต้องหวาดระแวงเพราะอะไร ก็อยู่ข้างนอกก็ทำคนเขาไว้เยอะไงเล่นงานคนอื่นไว้เยอะไง แล้วเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย ทุกคนสถานะเท่าเทียมกันเราคิดดู คนจนคนรวยไม่มี คนมีอำนาจไม่มี สถานะเท่ากันหมด คราวนี้แหละ ใครมีพละกำลังตอนนี้นะที่จะใช้พละกำลังกันอย่างเดียวนะอำนาจไม่เหลือไม่มีถอดหัวโขนหมดทุกอย่างไม่มีเหลือครับถอดหัวโขนหมด เผลอไม่ได้ เผลอก็โดน อยู่ในนั้นก็รู้อยู่แล้ว จบ FC นะเรื่องนี้นะครับ โดนแน่นอนไม่เหลือซากยิ่งหน้าตาดีๆหล่อๆนี่แหมนะ น้าเข้ามาประกบเลยอะ เอาขนมมาให้กินเลยขนมน้า เป็นไง <laughs> นะ โดนกบขี่ข่มเหง แม่วันนี้แอดก็ตกใจนะ เห็น อะไรนะอธิบดีหรืออะไรเนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะที่เขาออกมาพูดทวีนะ เขาบอกว่า ห้องข้างๆนะ มีผู้หญิงอยู่ ผู้หญิงก็ขอมาอยู่ เพราะว่าเป็นเมน แอดก็ตกใจเฮ้ย ห้องขังชายนะว่าแถวนั้นน่ะ แดนชายนะผู้หญิงจะมาอยู่ได้ด้วยเหรอ <laughs> แอดตกใจนะเขาพูดแบบนี้แอดฟังข่าวแล้วตกใจเลยนะ อยู่ได้ยังไงอ่ะ ผู้หญิงนี่ไม่มีสิทธิ์ไปอยู่ห้องขังชายไปอยู่ใกล้ๆห้องขังชายมันใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่นะ FC นะ ฟังผิดเพี้ยนเลยแล้วแอดว่าข้อมูลไม่ใช่แล้ว ถ้ามาอยู่อย่างนั้นนะไม่เกี่ยวกับเมนไม่เมนหรอกนะไม่เกี่ยวกัน แล้วตอนหลังก็บอกว่าอ๋อ กระเทยนะ กระเทยก็ไม่ได้ ไม่ได้นะครับกระเทยตุ้งติ้งเข้ามานี่เรียบร้อย ขนาดไม่ตุ้งติ้งหน้าหนวดเฟิร์มยังเรียบร้อยเลย FC นับภาษาเลยแหมตุ้งติ้ง อะเรียบร้อยโอ้แล้วพวกนั้นนี่โอ้โหนะครับ เดินมองกันน้ำลายนี่ยืดเลยล่ะบอกตรงนะโอ้มีผู้หญิงมาอยู่ไม่ได้ FC โอ้โหอยู่ก็ตุยสิ <laughs> อะ คิดได้ยังไง FC นะ ว่าเขาจะมาอยู่อะ ตรงนี้ออกนอกประเทศอ่ะ เห็นไหมล่ะ FC มันชัดเจนไหม ก็งงกับแกนะแกพูดมาได้ยังไงว่ามีผู้หญิงอยู่ข้างๆกับห้องอดีต ผู้กำกับโจ้ เฮ้ย มันไม่ใช่ห้องแถวนะ FC <laughs> อะ ไม่ใช่ห้องแถวนะ เช่าบ้านกันอยู่เช่าห้องแถวเนี่ยมีใครมาอยู่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมนะแต่นี่มันแดนนะ แดนชายนะห้ามอยู่นะครับผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าคุณจะ ไม่สบายหรือป่วยหรือยังไงก็แล้วแต่ ห้ามเข้ามาในแดนนี้ <laughs> และเป็นห้องขังเดี่ยวด้วยนะโอ้นะ เอ้ย มันยังไงยังไงอยู่นะเนี่ย มันใช่หรือเปล่า FC โอ้ถ้าอย่างนี้ก็จะบันเทิงกันละนะ จะบันเทิงกันแล้ว มันไม่ถูกต้องนะ มันผิดเลยละผิด แม้แต่คิดก็ผิดแล้ว เอาง่ายๆ อะไรก็ไม่ได้อะเพศที่สองก็ไม่ได้ ตุ้งติ้งไปเนี่ยไม่เรียบร้อยหมดไม่ได้เลยไม่ได้เลยห้ามเลย ห้ามคุณจะไปตุ้งติ้งเนี่ยไม่ได้เลยนะ มันผิดทุกอย่างเลยล่ะพูดง่ายขนาดผู้ชายแต่ผู้ชายมันยังไม่เหลือซาก แมนแมนเนี่ย <laughs> มันยังไม่ปล่อยเอาไว้ นับภาษาอะไรถ้าเป็นอย่างนี้เข้าไปก็ไม่เหลือสินะยิ่งเป็นห้องขังแบบนั้นด้วยนะแยกโซนด้วยเนี่ยโอ้โหนะบันเทิงเริงรมย์ มันใช่ที่ไหนล่ะ FC คิดไปได้ยังไงนะครับ ขนาดผู้นำนะ ใช่ไหม อ่ะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC เนาะ ใช่โอ้โห พูดง่ายอ่ะ ถ้าขังรวมมันเป็นไง FC <laughs> คิดกันง่ายๆถ้าเกิดขังรวมกันนี่แหม่บันเทิงแล้วไม่มีใครอยากจะออกเลยละพูดง่ายๆ นะ ไม่มีใครอยากจะออกเลยออกไปข้างนอกเพื่ออะไรอยู่ที่นี่มีครบ ระดับดาราก็มีโอ้โหบันเทิงละงานนี้ เอาจริงๆมันไม่ได้หรอกนะครับโอ้โหจะไป ขังรวมกันโอ้โหนะ ผิดเลยล่ะ ถ้างั้นเขาจะแยกทำไม มันจะบันเทิงเกินไปไงไม่ใช่ไง ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับ มันบันเทิงเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นคิดกันง่ายๆว่าคงไม่มีทาง ที่จะเป็นไปได้ ถ้าอย่างนั้นไม่มีใครหรอกจะออกมามีแต่คนเขาต้องการ อยู่ข้างในน่ะทุกอย่างมีครบหมดแล้ว <laughs> จะอยู่ไปทำไมจะออกทำไม อยู่ที่นั้นก็มีกิน โอ้สบายสบาย FC คิดแค่คิดก็ผิดแล้วเอาง่ายๆคิดก็ผิดแล้ว นี่แหละก็ว่ากันไปนะครับ FC เนาะ ชีวิตก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าใครทำผิดก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าไปรวมกันเนี่ย จากคำว่านรกเลยกลายเป็นสวรรค์ไปเลยนะ <laughs> เอาจริงๆจากนรกกลายเป็นสวรรค์ ไม่มีใครอยากจะหนีอยากจะออกเลยล่ะ อยากจะอยู่ยาวๆกันที่นั่น เพราะอะไรอ่ะ มันสะดวกสบายครับอยู่ที่นั่น ไม่มีใครหรอกอยากจะอยู่ในนั้น เนี่ยเขาเรียกว่ากักขังหน่วงเหนี่ยว หมดอิสรภาพนะครับ ไปไหนก็ไม่ได้ ไม่รู้เดือนรู้ตะวันบางทีก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรนะครับไม่ดูการบ้านการเมืองเขาไม่ได้ทำอะไรคือไม่มี จุดมุ่งหมายของชีวิตอ่ะ ไม่มีอนาคตอ่ะ ใช่ครับผมแดนสนธยา แดนปริศนาด้วย ไม่มีอะไร ชีวิตอ่ะไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ไม่มีอนาคต เอาจริงๆถ้างั้นเขาก็อยู่กันแล้วสินะครับ ถ้างั้นเขาก็อยู่กันหมดแล้วสิ ถ้ามันดี เขาก็อยู่กันแล้วสิถูกไหม อันนี้มันไม่ดีมันเข้าไป ขังเขาก็ต้องทำโทษบ้างทำนู่นมันคือ กดขี่ข่มเหงมีทุกอย่างในนั้น กดดันทุกรูปแบบ เพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่ ที่ไปแบบชิวๆอยู่แบบสบายๆอยู่แบบเหมือนพี่เหมือนน้องกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น <laughs> มันไม่ใช่ไง เพราะว่าที่นั่น มันคือนรกนะครับ คุณกล้วยของสิบนะครับสวัสดีครับผมนะ ให้เดินเล่นเหรอ มันยาก บอกได้เลยนะครับ มันยากมาก อยู่ที่นั่น ถ้าอย่างนั้นเขาก็อยู่กันเต็มแล้วสินะเขาก็ไม่อยากออกมาหรอก ถ้ามันอยู่แล้วมันสบายอยู่แล้วมันเป็นระดับเจ้าพ่ออยู่แล้วมีครบทุกอย่างในนั้น เขาจะออกมาทำไมถูกไหม อยู่แบบสบายๆที่นั่น ไม่ต้องไปคิดมากนะ สร้างฐานทัพอยู่ที่นั่นเลย กดดันแน่นอนอยู่ข้างในเนี่ย กดดันแน่นอน กดดันทุกอย่าง แล้วแต่เขาจะกลั่นแกล้งอ่ะแล้วแต่เขาจะทำอ่ะ เพราะว่าที่นั่นมันไม่ใช่แดนสวรรค์อยู่แล้ว มันเป็นแดนนรกของคนที่ทำผิด ไม่มีคำว่าอ่อนโอนผ่อนผันใดๆทั้งสิ้น มีแต่ถูกทำโทษ ถูกพิจารณานะครับ ถูกกลั่นแกล้งทุกอย่าง ไม่ใช่จะให้ดีคือต้องอดทนเหมือนขนาดอยู่เป็นทหารก็ยังหนักก็ว่าหนักไหมหนักเป็นทหารก็ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกแต่ว่ามันดีต่อไปไหนมาไหนได้แต่ตอนฝึกนี่ฝึกหนักแน่นอนฝึกหนักหน่วงมาก ฝึกหนักหน่วงแล้วต้องเอาจริงเอาจังนะครับจากคนที่ไม่เก่งคนที่ไม่เป็นคนที่ไม่อดทนก็กลายเป็นอดทนไปเลยกลายเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างบางคนเด็กเนี่ยไม่กินผักเลย FC ไม่กินผักเลยล่ะพอไปเป็นทหารเนี่ยฟาดผักหมดเลย <laughs> อยู่บ้านไม่กินผักเลยเด็กอ่ะเด็กสมัยปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยกินผักกินผักน้อยมาก